นะครับ อยากพูดอะไร กับคริสครับในฐานะนักแสดง
แป๊บหนึ่ง ป๊อปคอร์นเลอะ
ขอบคุณมากๆเลยว่ะพี่ชาย วันนี้แบบ ผมไม่รู้ จะขอบคุณหรือว่าจะพูดอะไรอะมันแบบมัน เรารู้สึกว่ามันผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะกับแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยอะแบบ เฮ้ยพี่แบบ สอนผมในหลาย ๆ เรื่องจริงๆเว้ยแล้วแบบ โคตรขอบคุณเลยครับ ที่เปิดใจให้ผม
คือต้องบอกว่าแบบซีรีส์เรื่องนี้มันเรื่องราวมันเยอะอะไรเงี้ยมันมีปัญหาหลายอย่าง เคยพูดไปครั้งหนึ่งว่าแบบ ให้คิดซะว่าสำหรับ part ของผมนะให้คิดซะว่ามันเป็นผลงานหนึ่งของผมอะไรเงี้ย แต่อยากให้แบบไปโฟกัสที่น้องเพราะว่ามันเป็นละครเรื่องแรก ที่น้องได้มารับบทเป็น main role อะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกผมก็กลัวแบบเรื่องราวของผมที่มันผูกติดมาอะไรเงี้ยบางทีมันไปทำให้ก้าวแรกของน้องมันไม่สวยงามเหมือนอย่างของน้องๆคนอื่นๆที่เขามีก้าวแรกที่ดีอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกแบบกลัวจะไปทำให้ ครั้งแรกกับการเป็นพระเอกของน้องอ่ะมันเปื้อนอะไรบางอย่างจากเราอะไรเงี้ยผมพูดจริงนะแต่แบบ สุดท้ายไม่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง ผมดีใจมากๆที่ผมเจอน้องคนหนึ่งที่มันจะลุยไปกับผมทุกที่อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เพื่อนๆทุกๆคนของผมรักเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ผมได้กำไรจากซีรีส์เรื่องนี้มาแล้วแหละก็คือได้น้องของผมมาคนนึง เพราะนั้นก็แบบพอซีรีส์มันจบมันก็เลยแบบใจหายอะไรเงี้ยเพราะว่า ตั้งแต่ถ่ายมาเราหนักกันมากจริงครับ ทั้งถ่าย ทั้งเวิร์กช็อป แล้วหลังจากที่ซีรีส์ on air พวกเราก็ยังต้องทำงานกันอยู่อย่างหนักมากๆอะไรเงี้ย รวมถึงทั้งทีมงานที่อยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมขอเสียงตบมือให้กับพวกเขาหน่อย เรื่องนี้เราพยายามกันมากในหลายๆด้านเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจที่อย่างน้อยวันนี้มันสมบูรณ์ใช่ครับขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับ ให้กับกวินและคริสครับผมนะฮะแล้วก็ อย่างที่น้องๆสองคนบอกไปนะครับ ก็ ส่วนสำคัญเนี่ยแหละนะในการผลิตซีรีส์เรื่องหนึ่งมานะครับ แล้วก็จะทำให้ ประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันก็จะขาดแฟนๆทุกคนไม่ได้นะครับ ดังนั้นทุกคนครับปรบมือให้ตัวเองนะครับ ทุกคนเป็น หนึ่งในความสำเร็จของซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ขอบคุณทีมงานทุกส่วนนะครับ ที่ตั้งใจผลิตซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ให้กับแฟนๆได้รับชมนะครับผมและนี่คือทั้งหมดนะครับของบทกวีของปีแสงครับผม เอาล่ะในช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเป็นช่วงที่เราได้ใกล้ชิด